เฮ้อ ชีวิตนี้มันน่าเศร้าจริงๆ อ้าว เป็นอะไรเลอปังปังคุง ก็ฉันนะสิ พยายามทำต้องหลายอย่าง ตั้งใจเรียนก็แล้ว ทำงานก็แล้ว สุดท้ายไปจีบหญิง เขาบอกฉันแบนเป็นขนมปัง สุดท้ายไม่ว่าจะทำยังไง ฉันก็ยังเป็นฉันอยู่นี่แหละ โธ่เอ๋ย ไม่เห็นต้องเครียดมากมายเลย ดูฉันสิ พยายามยังไง สุดท้ายก็เป็นได้แค่ไข่ กลิ้งตกโต๊ะลงไปเนี่ยก็แตกแล้ว ท่าทางชีวิตเราสองคนนี่จะมีปมไม่แพ้กันเลยนะ เอาอย่างนี้ไม่ได้เจ้าไข่ เรามาแต่งงานกัน แล้วเติมเต็มส่วนที่ขาดกันดีกว่า ฉันก็เหลี่ยม นายก็กลม เราน่าจะอยู่กันได้ดีเนาะ เออ นั่นสิ เป็นไอเดียที่ดี แต่ว่าความกลมของฉันเนี่ย ฉันไม่แน่ใจว่าจะเติมเต็มนายได้เต็มที่หรือเปล่า ถ้านายเป็นห่วงเรื่องความกลมของนายมาก นายก็ทำตัวให้เหลี่ยมสิ พอนายเหลี่ยมปุ๊บก็เติมเต็มฉันได้เต็มที่ ใช่ไหมล่ะ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize วันหยุด และในเมื่อน้องไข่กับน้องปังปังกำลังจะแต่งงานกัน ผมก็จะอาสาทำให้ไข่กลม กลายเป็นไข่เหลี่ยมให้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าทั้งสองคนจะอยู่กันได้ยังไง ในเมนูแซนด์วิชทามาโกยากิ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเครื่องปรุงกันเลยครับ ขนมปังสองแผ่น ไข่ไก่ สามถึงสี่ ฟอง ผงน้ำสต๊อกดาชิ สาเก มิริน โชยุ ถ้าวัตถุดิบพร้อมแล้ว มาเริ่มทำกันเลยครับ นี่ลูซี่ วันก่อนน่ะ ฉันไปร้านตัดผมที่หน้าปากซอยมา ฝีมือดีมากเลยเธอ เอ๊ะ ดียังไงเหรอตัวเธอ โอ้โห ดัดผมแค่ชั่วโมงเดียว ฟูฟ่องเป็นหมาพุดเดิ้ลเลย เห็นเขาว่าดัดทีเดียวก็ไม่มีทางตรงอย่างเดิมเลยแล้วล่ะเธอเอ๋ย โอ้โห อะไรมันจะรุนแรงขนาดนั้นน่ะ ดีนะที่พวกเราหัวกลมดิกไม่มีผมสักเส้นให้ต้องดัดให้เสียเวลา นั้นนะสิเอ๋ย แถมตอกก็ง่ายด้วย เอ๊ะ ตรงนี้มีสามฟองแล้ว สามฟองน่าจะพอละมั้ง นั่นสินะคะ ดิฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ สี่ฟองดีกว่าอ้ายตอกไข่ไก่สี่ฟองลงในชาม ใส่ผงน้ำสต๊อกดาชิ สาเก มิริน โชยุ แล้วก็คนให้เข้ากันเตรียมเอาไว้นะครับ ในกระทะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย และใช้กระดาษเช็ด ให้เหลือน้ำมันเพียงเล็กน้อยในกระทะนะครับ จากนั้นก็เทส่วนผสมของไข่ลงไป แบ่งให้ได้ประมาณสามรอบการเทนะครับ พอพื้นไข่เริ่มสุกเราก็จะเริ่มม้วนกันเลย จากนั้นเราจะลงน้ำมันอีกเล็กน้อย แล้วก็เทไข่อีกรอบนึงลงไปครับ ยกใต้ถุนไข่ชิ้นเดิมขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้น้ำไข่ล็อตใหม่ไหลเข้าไปที่ฐานนะครับ วิธีนี้จะทำให้ม้วนได้ง่ายขึ้นครับ พอเสร็จแล้วก็ทำอีกรอบนึง แล้วเราก็จะได้ไข่ม้วนออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนี้เรียกว่าดาชิดาเตะมากิ ที่จริงฝนหัวไชเท้าใส่โชยุเล็กน้อย แล้วกินกับไข่ เท่านี้ก็อร่อยแล้วล่ะครับ แต่ครั้งนี้เราจะเอามาใส่เป็นไส้แซนด์วิช ผมจะเอาขนมปังสองแผ่นเข้าไปอบก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้กรอบๆ จากนั้นก็เตรียมประกบทั้งคู่พร้อมกันได้เลยครับ ครีมสลัด ฮะ แขกที่ไม่รับเชิญ เอ๊ะ แล้วนั่นเธอเป็นใครกันนะ ชีวิตแต่งงานน่ะ มันจะต้องไม่ราบรื่นขนาดนั้นหรอก ครีมสลัด ถอยไปที่รัก ผมจะปกป้องเธอเอง นี่จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ มาสู้กันสักตั้ง นี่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 อาย คุณผีเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงหรอกที่รัก ปัญหาแค่นี้มันจิบจิบ และในที่สุดทั้งสองก็ได้อยู่ร่วมกัน โธ่คุณพี่คราวหน้าคราวหลังอย่าทำแบบนั้นอีกนะ ฉันหัวใจจะวาย โธ่ที่รักชีวิตก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ มีเปรี้ยวหวานมันเค็มสลับกันไปชีวิตจะได้มีรสชาติยังไงล่ะ จบดีซะอย่างนั้น และนี่แหละครับ เรื่องรักวุ่นๆของไข่และขนมปัง ตัวไข่ทามาโกยากิความจริงแล้วมีกระทะสำหรับทอดโดยตรงนะครับ แต่ก็ทำในกระทะกลมๆธรรมดาได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าจะเอามาใส่ในขนมปังและตัดออกมา ก็ต้องอาศัยการตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆลองชิมไข่เปล่าๆก่อน อร่อยมากเลยละครับ เอาละและสำหรับวันนี้ Fourthernize วันหยุดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ